หมอ
จ้าสวัสดีจ้า
จ้ะวันนี้ก็เห็นคุณหมอ มีกระป๋อง วี วี ไอ พี Library เนี่ยค่ะ
จ้าทานประจำ
อ่าคุณหมอ คุณหมอทานแล้วก็อ่าอาการที่คุณหมอทานแล้วก็เป็นยังไงบ้างคะ
คือว่าสายตาประสาทหู ร่างกาย
ค่ะ
ไขมัน หรือว่าอะไรเนี่ยไม่มี
อืมคือดีขึ้นนะ
ไม่มี สุขภาพคือว่ามีอยู่ว่าเราทานอะไรมากก็มีน้ำตาลสูงเล็กน้อย
อืม
แค่นั้นแหละ
ค่ะแล้ว
ร่างกายจะสมบูรณ์
ค่ะตอนนี้ตอนนี้คุณหมออายุเท่าไหร่คะ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
แปดสิบเอ็ด ผงนี้ลงไปให้ให้สุกก่อนแล้วก็เราก็ตีไข่ลงไป นะทุกอย่างถ้าเราจะทานกับน้ำผึ้งเราก็น้ำผึ้งป่าหยดลงไปแล้วเราก็คนคน แล้วเราก็ตักกิน
อร่อยแน่นอน
อิ่มไหม โอนตินอะไรต่ออะไรเนี่ยเราทานแล้วมันจะสบายถ้าหากเรามีปัญญาที่ว่าปั่นน้ำผลไม้ใส่ลงไป เราอย่าพยายามทานขนมหวาน ทานของพวกนี้เราผสมพวกผลไม้ เป็นจำพวกกล้วยอะไรเนี่ย จะดีมากเลย สุขภาพจะดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งบำรุงสายตาประสาทหู แล้วก็ร่างกายเราก็จะไม่มีไขมัน ความดันโลหิตก็ไม่มี ทุกอย่างในร่างกายมันจะ แต่เวลาทานเราก็ต้องชงและผสมหลายๆอย่างเช่นไข่ไข่ขาวบ้าง น้ำผึ้งน้ำผึ้งแท้ แล้วก็โอนตินแล้วแต่เรา จะผสมผสานเข้าไปพวกผลไม้ถ้าเราปั่นได้ก็ผสมเข้าไป มันจะทำให้สุขภาพเราแข็งแรง ไม่มีโรคอะไร ตื่นขึ้นมาก็จะไม่มึนเมาศีรษะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ นอนหลับสบาย
คะ
ก็ทานต่อไปเรื่อยๆเพราะว่าสุขภาพแข็งแรงดีเพราะตอนเช้าเราต้องทานก่อน
อืม
เราอย่าเพิ่งไปทำอะไรอย่างอื่นแล้วตอนกลางวันถึงไปทานข้าวแต่นี้สุขภาพเราจะแข็งแรง เพราะเราได้ทานนี้ก็เหมือนกับทานข้าว
ทานไปแล้ว คิดว่าดีไหมคุณตอนนี้ทานแล้ว อยากบอกต่อคนอื่นไหม
ก็ดีนะก็อายุแปดสิบเอ็ดแล้วยังแข็งแรงอยู่เนี่ยยังรักษาคนได้อะไรทำงานบ้านส่วนตัวโดยที่เราเดินไม่มึนเมาวิงเวียนศีรษะ โดยมากคนอายุขนาดนี้จะเมาหัว ตื่นมาเนี่ยตาลายอะไรเงี้ย แต่คุณยายไม่เป็น ปกติสุขภาพดี หมอเช็คแล้วหูตา ร่างกายทุกส่วน ดีหมด